สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วค่ะอยากจะฝากไว้ด้วยนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ คิวนี้ค่ะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าดวงชะตาของคุณประจำเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ มีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ ในวันที่สองกรกฎาคมนะคะ ดาวพระพุธทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวเจ้าเนื้อเจ้าตัวมีความมั่นคงมีความแข็งแรงนะคะ แต่ว่าเป็นเกษตราธิบดีได้เพียง สิบแปดถึงสิบเก้า วันนะ หลังจากนั้นก็คือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมดาวพระพุธโคจรโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ คราวนี้นะคะก็โคจรเข้าสู่เรือนกรกฎมาอยู่ในเรือน เอ่อ ขออภัยค่ะ คราวนี้โคจรเข้าราศีกรกฎค่ะ มาอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ทิศทางมาดีมากๆ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ และนอกจากนั้นยังมีดาวสามดวงนะคะ ที่โคจรเข้าสู่เรือนวินาศ นั่นก็คือดาวพระอังคาร ดาวพระศุกร์และดาวพระเกตนะคะแต่ดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์นั้นจะย้ายช่วงปลายเดือนแล้วค่ะ ในช่วงแรกๆของเดือนก็ยังถือว่ามีเกณฑ์ดีอยู่นั่นเอง เราค่อยมาไล่เรียงกันไปทีละดวงดาวกันนะคะ สมัยขอพูดถึงช่วงที่ผ่านมาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์กันก่อนนะ สำหรับช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ คุณได้เจอกับเส้นทางที่ค่อนข้างขรุขระ มีอุปสรรค มีขวากหนามเยอะนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีกันย์ซึ่งเป็นราศีธาตุดินนั้น เป็นคนที่สู้ไม่ถอย มีความพยายามค่อนข้างมากนะคะ จน บางคนนะที่เป็นชาวลัคนาราศีกันเนี่ยสู้จนมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินมีค่าบางอย่างมาครอบครองเลยก็เป็นไปได้นะคะช่วงที่ผ่านมาค่ะชาวกันมีการแข่งขันกับตัวเองคุณไม่ได้แข่งขันกับคนอื่นคุณไม่ได้อยากจะแข่งกับใครคุณเพียงแต่แข่งกับตัวเองตั้งเป้าให้กับตัวเองแล้วก็ดูว่าตัวเองจะทำถึงเป้าจะทำได้อย่างที่ใจต้องการหรือเปล่าคุณอยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นคุณอยากจะแก้ไขความผิดพลาดของตัวเองนี่คือสำหรับช่วงที่ผ่านมานะคะแต่ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์หรือบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่เอื้อต่อการแก้ไขมันก็ไม่เอื้อต่อการที่จะทำให้คุณนั้นบรรลุเป้าหมายโดยเฉพาะในเรื่องของเงินโดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวนั่นเองค่ะยังไม่พร้อมที่จะ support เต็มที่นะคะทีนี้เรามาไล่ดูดวงดาวกันแต่ละดวงสำหรับชาวลัคนาราศีกันกันเลยค่ะ สมัยก็ขอเริ่มต้นดาวแรกนะคะก็คือเริ่มที่ดาวพระพุธเลยค่ะเพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและนอกจากนั้นดาวพระพุธก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยซึ่งหมายถึงการงานนะคะก่อนหน้านี้นะคะดาวพระพุธได้โคจรอยู่ในเรือนสุภะค่ะในช่วงเดือนพฤษภาในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะพอวันที่สองกรกฎาคมดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นมีความอุดมสมบูรณ์มีการจัดการมีการทำงานต่างๆมีความมั่นคงมีความพร้อมมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วพอวันที่ยี่สิบกรกฎาคมดาวพระพุธดาวประจำตัวของคุณก็จะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะนะคะถือว่าดีต่อเนื่องค่ะดาวพระพุธเป็นดาวธาตุน้ำราศีกรกฎก็เป็นราศีธาตุน้ำถือว่าให้คุณแก่ดวงชะตานะคะชาวลัคนาราศีกันก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภเกิดขึ้นมีจังหวะมีโอกาสมีข่าวดีต่างๆเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับเข้ามานั่นเองนะประกอบกันกับดาวพระอาทิตย์ค่ะซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนลาภะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมค่ะและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนั่นก็หมายถึงชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นแบบไม่ทันคาดคิดเพราะคำว่าวินาศหมายถึงคาดไม่ถึงหมายถึงปุบปับทันทีทันใดนะคะหมายถึงเบื้องหลังนั่นเองค่ะลาภะก็หมายถึงโชคลาภและนอกจากนั้นยังหมายถึงเงินก้อนด้วยส่วนคำว่ามหาจักรนั้นก็หมายถึงการต่อสู้การดิ้นรนความพยายามจะนำมาซึ่งความสำเร็จในที่สุดค่ะการที่ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าเรือนลาภะและได้ตำแหน่งดีๆนะคะอย่างตำแหน่งมหาจักรตรงนี้สมัยก็สามารถที่จะตีความหมายออกมาได้ว่าอะไรที่ชาวลัคนาราศีกันเคยทำผิดพลาดไป อะไรที่มันเป็นความล้มเหลวสำหรับช่วงที่ผ่านมา ลงทุนแล้วไม่ได้กำไร ทำงานแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาดีขึ้น การกลับมาดีขึ้นไม่ได้กลับมาแบบโอ้โห อย่างกับพลิกมือเลยไม่ใช่นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะค่อยๆดีขึ้น เข้า เอ่อ เข้ารูปเข้ารอยลงที่ลงทางมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น และก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกันว่าสิ่งที่เคยผิดพลาด สิ่งที่เคยเอ่อกระทำแล้วมันไม่สำเร็จ สิ่งที่เคยติดขัดการเจรจาการติดต่อการประสานงานใดที่มันไม่ราบรื่นนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี จะมีเกณฑ์ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และสมัยขอเสริมสักนิดนึงนะคะ สิ่งที่คุณเคยทำผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่คุณเคยติดขัดในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้เนี่ยมันก็บอกเลยนะคะ สมัยต้องบอกเลยนะคะว่ามันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องได้มาจากเรื่องเดิมๆนะ อย่างเช่นสำหรับช่วงที่ผ่านมาคุณเคยผิดพลาดเรื่องของการงาน ในเดือนกรกฎาคมนี้งานคุณมีเกณฑ์สำเร็จมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้เดือนที่แล้วผิดพลาดเรื่องงาน เดือนนี้อาจจะมีเอ่อเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าคำว่าดาวพระอาทิตย์นั้น คือดาวเจ้าเรือนวินาศมันเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง มันเป็นอะไรที่นึกไม่ถึงนั่นเองค่ะ แล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วย การต่อสู้ การฝ่าฟัน ความพยายามของคุณ จะทำให้เจอหนทาง จะทำให้เจอกับโอกาส จะทำให้เจอกับความสำเร็จได้ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องพึงระวังเพิ่มขึ้นมาในเดือนนี้ นั่นก็คือจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์นั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ ดาวพระเสาร์เองก็เป็นดาวธาตุไฟค่ะ ดาวพระอาทิตย์อย่างที่บอกไปเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ดาวพระเสาร์ก็คือดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ปุตตะหมายถึงบุตร หมายถึงบริวาร หมายถึงการลงทุน หมายถึงการต่อยอดการเริ่มต้นนะคะ จริงๆแล้วดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะตรงนี้เนี่ยโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะคะ นั่นก็หมายถึงจะมีความมั่นคงในเรื่องของบุตรในเรื่องของบริวาร มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่ว่าในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงจังหวะวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สาม เดือนนะคะ ประมาณ สาม เดือนตรงนี้เป็นจังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจรถอยหลัง หรือโคจรพักองศานั่นเองค่ะ และยังมาทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ สมัยเกรงว่าจะมีปัญหาความขัดแย้ง ปัญหาเก่าๆที่มันเคยคาราคาซังอาจจะประทุกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับบริวาร ปัญหาที่เกี่ยวกับบุตร ใครเป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกแล้ว ต้องพยายามดูแลเอาใจใส่ลูกของคุณให้ดีนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อฟัง อาจจะไม่ค่อยเอ่อสนใจเรื่องการเรียนเท่าที่ควร ช่วงนี้คุณต้องคอยประคบประหงมนะคะ คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ในเรื่องของบริวารอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ หรือแม้แต่การกระทำอะไรใหม่ๆ การลงมือทำอะไรใหม่ๆ ก็อาจจะมีความขัดแย้ง หรือมีปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สมัยอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกันย์พยายามควบคุมอารมณ์และควบคุมคำพูดควบคุมจิตใจของตัวเองค่ะ เพราะบางทีแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องของบุตร ปัญหาเรื่องของบริวาร ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการลงมือทำต่างๆ มันก็เป็นปัญหาหนึ่งอยู่แล้ว แต่อีกอย่างหนึ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นมาคือปัญหาทางด้านจิตใจของคุณ บางทีชาวกันอาจจะร้อนรุ่ม อาจจะวิตกกังวลมากเกินไป เครียดมากเกินไป ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังให้มาก กลัวว่าจะส่งผลต่อในเรื่องของสุขภาพนั่นเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สมัยอธิบายไปเกี่ยวกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์เพียงแต่อยากให้ชาวลัคนาราศีกันได้ระมัดระวังเนื้อระวังตัวนะคะ แต่คุณก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป อย่าลืมว่าดาวพระอาทิตย์นั้นยังอยู่ในเรือนลาภะนะคะ และได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยอย่างไรก็ตามเรื่องของโอกาส จังหวะดีๆ โชคลาภมีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ทีนี้เรามาพิจารณาที่ดาวพระเสาร์กันบ้างนะคะ ซึ่งดาวพระเสาร์อย่างที่สมัยบอกไปเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะ อยู่ในขณะนี้นะ ทิศทางเริ่มดีมากขึ้นส่วนดาวพระพุธ ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณ และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณ ก็โคจรอยู่ในเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานนะคะ ชาวลัคนาราศีกัน คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเริ่มต้น ที่จะมีช่องทางเกี่ยวกับการหารายได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกันนอกจากที่ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณ จะเป็นเกษตราธิบดีในช่วงต้นเดือนแล้ว พอปลายเดือนโคจรมายังเรือนลาภะ นั่นหมายความว่าช่องทางใดที่คุณกำลังเสาะหาอยู่ โอกาสใดที่คุณกำลังต้องการ มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ต้องการจะมองหาช่องทางทำเงินเพิ่ม ช่องทางทำงานเพิ่ม บางคนตกงานบางคนว่างงาน ไปยื่นใบสมัครนะคะ ไปสมัครงานกับที่ต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนั่นเองค่ะ ในเรื่องของเอ่อดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งตอนนี้ได้โคจรอยู่ในเรือนอริหลายๆคนอาจจะกังวลในเรื่องของอุปสรรคปัญหานะคะ แต่สมัยมองว่าดาวพระพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ แม้ว่าจะโคจรอยู่ในเรือนอริก็จริง คุณอาจจะมีความติดขัดในเรื่องของความรักคู่รักบ้างนะคะ อาจจะไม่ลงเนื้อไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันบ้าง แต่ในเรื่องของงานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะแม้จะโคจรถอยหลังแต่ตำแหน่งโดยภาพรวมเขาก็เป็นเกษตราธิบดี ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณก็ยังโคจรอยู่ในเรือนลาภะทิศทางก็มาดี ดาวพระพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนอริก็จริง ก็แก้ปัญหาไป ดาวพระพฤหัสก็เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนของความรู้ เป็นตัวแทนของทางสว่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้เลยว่าชาวลัคนาราศีกันจะสามารถหาทางออก จะสามารถหาทางแก้เกี่ยวกับเรื่องของการงานได้นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เราก็มาพิจารณาที่ดาวพระศุกร์ค่ะ เพราะดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันนะ ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารโคจรเข้าเรือนวินาศอย่างที่สมัยเกริ่นบอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ การที่ดาวเจ้าเรือนการเงินมาโคจรอยู่ในเรือนวินาศก็ต้องพูดตามตรงเลยว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะจ่ายไปกับสิ่งที่ไม่ควรจ่าย จ่ายไปกับเรื่องไม่คาดคิด จ่ายไปกับสิ่งที่คุณไม่ได้วางแผนมาก่อนนะ แล้วยิ่งมีดาวพระเกตมาอยู่ในเรือนวินาศด้วย มันเหมือนเป็นการกระตุ้นว่าสิ่งใดที่คุณเคยค้างคาปัญหาเก่าๆคาราคาซังมานานแสนนาน แล้วยังไม่ได้ชำระนะคะ อาจจะเป็นค่าเบี้ยประกันที่คุณค้างเขา หรืออาจจะเป็นหนี้สินที่คุณค้างเขาอยู่ อาจจะต้องมีการชดใช้ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ แต่สมัยมองว่าชาวลัคนาราศีกันนั้นจะสามารถหาเงินเพื่อที่จะมาชำระ หรือเพื่อที่จะมาฉะมาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ได้ค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าดาวก็มีโคจรอยู่ในเรือนลาภะ อย่างเช่นดาวพระอาทิตย์และดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณ ยังมีความมั่นคง ยังมีความเข้มแข็งอยู่ สมัยเลยมองว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกันยังหาได้ แต่มันจะเป็นลักษณะที่ว่าพอหามาได้มันก็เป็นมันก็มีเรื่องที่จะต้องจ่ายออกไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องวางแผนการเงินของตัวคุณเองให้ดีเลยนะคะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทั่วหน้านะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ